สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับของวัดธรรมารามครับ ซึ่งเป็นวัดสำคัญนะครับ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับ ประเด็นที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันในโซเชียลนะครับ ก็คือมีรายการหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรายการผีนะครับเขาก็บอกว่าพญาพลเทพนะครับเป็นเปรตนะครับ ที่วัดพุทธารามนะครับ มันจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันยังไง วันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ทุกคนทราบกันนะครับ ว่าความเป็นมามันยังไงนะครับ ซึ่งตำแหน่งพญาพลเทพนะครับ มีปรากฏในตำแหน่งนาพลเรือนนะครับ ซึ่งชำระตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นตำแหน่งนาพลเรือนสูงสุดนะครับ ก็คือพญาพลเทพดูแล เหมือนดูแลกระทรวงเกษตรปัจจุบันนะครับ มีหน้าที่ดูแลเกษตรพืชผลธัญพืชต่างๆนะครับ ของในพระนครและในราชอาณาจักรนะครับ ที่เรามาอยู่นะครับ ก็อยู่ตรงข้ามฝั่งวัดธรรมารามนะครับ ฝั่งเกาะเมืองนะครับ ตรงนี้นะครับในคำให้การนะครับของขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ เคยบอกว่าที่นี่นะครับมีท่าเรือจ้างนะครับ ผมก็จะมาแย้งหรือแก้ไขนะครับ ที่ข้อมูลของอาจารย์ผีคนนั้นนะครับ บอกว่าพญาพลเทพนะครับ ไปเสียนะครับ ที่วัดพุทธารามนะครับ บอกว่าพระเจ้ามังละนะครับ นั่นแนะจะไปมอบราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาให้พญาพลเทพที่นั่นนะครับ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วนะครับศึกเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช 2310 นะครับ สมเด็จพระเจ้ามังละนะครับ ไม่ได้เสด็จมานะครับ ส่งเนเมียวสีหบดีกับมังมหานรธามาแทนนะครับ โดยมังมหานรธายกทัพมาทางใต้นะครับ เนเมียวสีหบดีขึ้นยกทัพขึ้นมาทางเหนือนะครับ ล่องลงมาเรื่อยๆนะฮะทีนี้นะครับในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมครับ บอกว่าที่ตรงข้ามวัดธรรมารามหรือวัดทรมาเนี่ย เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะครับ คือฝั่งเกาะเมืองฝั่งนี้ฮะเป็นจวนพญาพลเทพนะครับ หรือบ้านพญาพลเทพนะครับ มีบันทึกในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมชัดเจนครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมมโน อันนี้เป็นหนังสือคำให้การนะครับ ขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ เนี่ยนะครับ ชื่อหลักฐานจะอยู่ตรงนี้นะครับหนังสือมันปลิวเนี่ยนะครับ เรือจ้างนะครับ ข้ามบ้านเจ้าพระยาพลเทพนะครับ ข้ามออกจากกรุงนะครับ ไปวัดทรมานะครับ ในหนังสือเนี่ยจะให้การว่าวัดธรรมารามนะสมัยก่อนเขียนเป็นทรมานะครับ ก็คือวัดธรรมารามในปัจจุบันนี่แหละครับ ที่เราเห็นหอไตรสีขาวนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาออกไปนะฮะก็คือ มันจะอยู่ตรงข้ามกับบ้าน พญาพลเทพครับ วัดธรรมาราม ตามที่ผมไปเปิดดูในพระไตรปิฎกนะครับ หรือบาปกรรมต่างๆ ที่จะทำให้เราเป็นเปรต นะครับ มันไม่มีนะครับ ที่จะเป็นเปรตได้จริง ๆ ก็คือ ทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิตนะครับ คือทำให้พระพุทธเจ้าเลือดออกนะครับ ซึ่งตามพระไตรปิฎกก็มีแล้วก็คือพระเทวทัตนะครับ นาง จิรมาวิกานะครับ ก็คือนางอมิตตาในชาติก่อน นะครับ พระเจ้าสุปพุทธะนะครับ ซึ่งเป็นพระบิดาของพระนางสิริมหามัญญานะครับ ที่ต้องธรณีสูบลงไปเป็นเปรตที่อเวจีมหานรก นะครับ แล้วก็มีมานพพราหมณ์นะครับ ที่ข่มขืนพระอุบลวรรณาเถรีนะครับ แล้วก็โดนธรณีสูบลงไปสู่อเวจีมหานรก นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีนะครับ มันจะมีอยู่บ้างนะครับ ที่ทางพระพุทธศาสนาสอนเรานะครับ ก็คือ ด่าพ่อตีแม่นะครับฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผม ส่วนพระยาพลเทพนี่ มันไม่มีหลักฐานไหนนะครับ ที่กล่าวว่าพระยาพลเทพเนี่ย เป็นกบฏต่ออยุธยานะครับ นอกจากทำให้การขุนหลวงหาวัดนะครับ ฉบับเดียวนะครับ นอกนั้นก็ไม่มี ซึ่ง ตอนที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าเนี่ย ตอนนั้น ประเทศไทยนะครับ หรือรัฐสยามเนี่ย ช่วงนั้นนะครับ มันยังไม่มีรัฐชาตินะครับ รัฐชาตินะครับเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ ปี 2482 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยุคจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ หรือยุครัชกาลที่ 8 กรุงรัตนโกสินทร์ครับ ช่วงนั้นรัฐชาติเกิดนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นอาณาจักรรัตนโกสินทร์นะฮะ การทรยศชาตินะครับ ไม่มีใน คัมภีร์หรือตำราทางพระพุทธศาสนานะครับ ว่าทรยศชาติเนี่ยจะเป็น เปรตหรือเป็นอะไรนะครับ อันนี้ตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนานะครับ อธิบายก่อนนะครับ ที่อธิบายนี้ไม่ ได้จะมาชี้เป้าหรือแนะนำให้ทุกคนทรยศชาติหรืออะไรนะครับ แต่มันไม่มีจริงๆนะครับ เราก็พูดไปตามหลักการ นะครับ ผมมุมมองในมุมของพระยาพลเทพเนี่ย เขาก่อกบฏจริงหรือ ทำไมเขาทำแค่นี้เขาถึงจะเป็นเปรตนะครับ ถ้าพระยาพลเทพเป็นเปรตพระมหากษัตริย์อยุธยาพระองค์อื่นๆก็เป็นเปรตได้นะครับ เพราะว่า กษัตริย์อยุธยานะครับเราก็รู้ว่าแต่ละพระองค์นะครับขึ้นมาก็ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่นะครับกบฏขึ้นมาทั้งนั้นนะครับผม จะให้ยกตัวอย่างก็อาทิเช่นนะครับสมเด็จพระราเมศวร นะครับก็มาสำเร็จโทษพระเจ้าทองลันนะครับ พระชัยราชานะครับก็มาสำเร็จโทษพระรัฐา พระเจ้าทรงธรรมก็มาสำเร็จโทษ พระศรีสวภาคนะครับก็คือก่อกบฏขึ้นนั่นแหละพระเจ้าปราสาททองนี่ยิ่งหนักครับ กบฏพระเชษฐานะครับกบฏพระเชษฐากบฏพระศรีสวภาคนะครับ เพื่อชิงราชบัลลังก์ให้พระเจ้าทรงธรรมนะครับ สมเด็จพระนารายณ์ยิ่งใหญ่ฮะ ตั้งแต่นู่นตั้งแต่จับพระเชษฐา ตั้งแต่สมเด็จโทษ สมเด็จเจ้าฟ้าชัยนะครับสมเด็จโทษเจ้าฟ้าชัย สมเด็จโทษพระศรีสุธรรมราชานะครับ ยิ่งบรมโกศยิ่งแล้วใหญ่นะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะฮะ สมเด็จโทษเจ้าฟ้าอภัยเจ้าฟ้าปรเมศนะครับแล้วก็เอาพระแสงมาทิ้งตรงนี้แหละ แล้วก็ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศฆ่าพระด้วยนะครับ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนี่ฆ่าพระองค์หนึ่งด้วยที่พระยาถ้าจำไม่ผิดนะครับพระยายมราชเดิมหนีไปบวชนะครับหนีภัยการเมือง ที่ไปเข้ากับเจ้าฟ้าอภัยเจ้าฟ้าปรเมศนะครับหนีไปบวชนะครับที่วัดใดวัดหนึ่งนั่นแหละครับจำวัดไม่ได้นะฮะแล้วก็ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจ้างแขกจาม นะครับไปแทงพระยายมราชซึ่งบวชเป็นพระเนี่ยตาย บรมโกศนี่ ถ้ากล่าวหาว่าเป็นเปรตเนี่ยบรมโกศก็น่าจะเข้าข่ายนะครับ แต่ผมก็ไม่กล้ากล่าวหาพระองค์ท่านนะครับมีคนเดียวที่กล้ากล่าวหาพระยาพลเทพก็คือ เขาก่อการไม่สำเร็จไงก็เลยไปกล่าวหาเขา ผมเองก็ยังไม่กล้ากล่าวหาพระมหากษัตริย์หรือใครคนใดคนหนึ่งว่าเขาเป็นเปรตเพราะก่อการกบฏไม่สำเร็จนะฮะ ผมไม่กล้านะฮะ จะเท็จจริงประการใดนะครับเราต้องยืนยันกันด้วยหลักฐานนะครับแย้งกันด้วยหลักฐานนะครับ ไอ้ที่ว่าเกิดทันเหรออะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นคำถามที่ไม่กระเตื้องปัญญาเลยนะฮะ ทุกคนนะครับไม่มีใครนะครับที่จะเกิดทันสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับถ้าแย้งมาเกิดทันเหรอ นะครับเป็นคำถามเป็นคำแย้งนะครับที่โง่มากๆนะฮะ มันไม่มีใครเกิดทันนะครับเราต้องแย้งกันด้วย หลักฐานนะครับเชิงประจักษ์นะครับ หลักฐานเชิงประจักษ์เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับถ้าแย้งมาเป็นหลักฐานนะครับมีหลักฐานแน่นอน นะครับว่าพระยาพลเทพนะครับเป็นกบฏจริงนะครับก็แย้งมานะครับแต่ที่นี่นะครับ ทีนี้ หลักฐานที่พระยาพลเทพเป็นกบฏเนี่ยมันอ่อนนะครับมันมีแค่คำให้การขุนหลวงหาวัด นะครับคืออย่างนี้นะครับในวันอังคารขึ้น 9 ค่ำเดือน 5นะครับจุลศักราช 1129 เนี่ย คือ พม่าเนี่ยเขาขุดอุโมงค์แล้วก็กำแพงเมืองทรุดนะครับเขาก็เข้าได้ตรงจุดนั้นแล้วมีเหตุผลอะไรที่พญาพลเทพจะไปเปิดประตูเมืองอีกในเมื่อ พม่าเขาก็เข้าเมืองได้แล้วนะครับมันก็ ไม่มีเหตุผลนะครับไม่สมเหตุสมผลนะครับมันไม่ make sense กัน นะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปรองรับตรงนั้นได้นะฮะ ส่วนที่ว่าพระยาพลเทพนะครับไปเสียที่วัดคุทธารามนะครับอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่นะครับยิ่งหนักไปกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าในมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่านะครับ มีหนึ่งชื่อนะครับ ที่โดนจับกวดต้อมไปที่พม่านะครับบอกว่า จับพระยาพลเทพนะครับ เจ้ากระทรวงเกษตรนะครับไปเป็นเฉลยในครั้งนั้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อนะครับผมจะเอาตำรามาให้ทุกคนดูนะฮะคอยดูนะฮะ อันนี้เป็นมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่านะครับเล่มสีแดงนะครับ หาซื้อได้นะครับที่จริงผมก็หิ้วมาขายนะครับเล่มนี้นะฮะถ้าทุกคนสนใจก็ inbox มาได้นะฮะ นี่ครับมีชื่อพระยาพลเทพนะครับที่ พม่าเขาจะเป็นเฉลยครับในนี้จะออกนามว่าพญาเทพนะครับก็คือพญาพลเทพนั่นแหละ นะครับมันก็จะไปขัดแย้งกับหลักฐานไทยนะครับที่บอกว่าพญาพลเทพนะครับเป็นกบฏ แล้วไปเปิดประตูเมืองให้พม่าแล้ว หลัก คำที่อาจารย์คนนั้นให้มาก็คือ พญาคนนั้นนะครับโดนพระเจ้ามังละนะครับมีหมายรับสั่งให้เรียกไปวัดครุฑ นะครับซึ่ง แล้วก็ไปฆ่าพญาพลเทพที่วัดคุทธารามตายเป็นเปรตที่วัดครุฑนะครับซึ่งวัดครุฑนะครับเป็นวัดที่สร้างในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตจริง นะครับวัดครุฑกับวัดละมุดนะครับที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงสร้างขึ้นมานะครับแต่ มันไม่มีหลักฐานไหนเลยนะครับถึงฉบับพันจันทนุมาตรเจิมนะครับว่าพระเจ้าเอกทัต นะครับไปบูรณะวัดคุทธารามฮะ ไปบูรณะวัดกุฎีดาว นะครับไม่มีเลยจริงๆนะครับ ถ้ามีนะครับมันก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่ เพิ่มน้ำหนักให้กับข้อมูลฝั่งท่านนะครับเนี่ยดูได้เลยนะฮะไม่มีนะฮะ อันนี้เป็นพงศาวดารที่ ชำระเก่าที่สุดเลยนะฮะฉบับพันจันทนุมาตรเจิมนะครับชำระใน สมัยรัชกาลที่1นะครับไม่มีเลยนะครับบอกว่าที่บอกว่าพระเจ้าเอกทัตนะครับไป บูรณะวัด กุฎีดาวนะครับถ้ามีนะครับก็ส่งมาแย้งได้นะครับ ไม่เอาแบบว่า มโนนะครับไม่เอาแบบว่าฝันเห็นพระเจ้าเอกทัตนะครับไปบูรณะวัดกุฎีดาวนะครับไม่เอาอย่างนี้นะครับเอามาเป็นหลักฐานนะฮะ มายันกัน นะครับไอ้ข้อมูลที่ว่าเกิดทันเหรออะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องเขียนเข้ามานะครับไม่ต้องเขียนเข้ามาในคอมเมนต์นะครับมันเป็นคำถามที่ไม่กระเตื้องปัญญานะครับเป็นคำถามของ คนโง่ๆนะครับที่จะตอบเข้ามานะฮะอันนี้ถือว่าผมด่าแบบเบาสุดแล้วนะฮะเนี่ย เกิดทันเหรอประวัติศาสตร์นอกตำรานะครับคำว่าประวัติศาสตร์ก็คือประวัติก็คือเรื่องราวนะครับเหมือนที่เราเกิดมานะฮะเราก็มีประวัตินะฮะ ประวัติเรื่องราวความเป็นมานะครับประวัติ ทีนี้มันจะมีคำว่าคำสมาคำสนธินะครับคำว่าประวัติ เรื่องราวความเป็นมาศาสตร์ก็คือการเรียนรู้นะครับประวัติศาสตร์นะครับจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็สมัยประวัติศาสตร์ นะครับมันจะมี2ช่วงดังนี้นะครับ สมัยประวัติศาสตร์ก็คือสมัยที่เรามี ตัวอักษรนะครับบันทึกนะครับเขียนเรื่องราวไว้ในสมุดข่อยหรือในคัมภีร์ศิลาจารึกอะไรก็ว่าไปนะครับนี่คือสมัยประวัติศาสตร์นะครับก่อนประวัติศาสตร์นะก็คือสมัยที่เรายังไม่มีตัวหนังสือนะครับหรือตัวอักษรนะครับ อาจจะเป็นภาพเขียนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตามที่เราเห็นตามแหล่งโบราณสถานนั้นแหล่งโบราณคดีทั่วไปนะฮะมันก็จะมีอยู่นะครับเป็นหลักฐานเชิง โบราณคดีนะครับก่อนประวัติศาสตร์นะครับสมัยประวัติศาสตร์ก็คือสมัยที่เรามีลายลักษณ์อักษรนะครับพวกพงศาวดารอย่างเงี้ย นะครับพวกจดหมายเหตุอย่างนี้ตำราต่างๆอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นหลักฐานและข้อมูล ประวัติศาสตร์นะฮะ แล้วข้อมูลที่ว่า ผู้ชนะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์นะฮะ พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยานะครับฉบับพันจันทนุมาตรเจิมนะครับ บันทึกเรื่องราวการเสียกรุงไว้นะครับอันนี้ก็ เป็นข้อมูลของคนแพ้นะครับคนแพ้ก็เขียนประวัติศาสตร์ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องคนชนะเขียนประวัติศาสตร์นะ แล้วมันมีความจำเป็นอะไรนะครับที่จะต้องไป ผู้ชนะจะมาเขียนประวัติศาสตร์การบูรณะวัดนะครับมันมีความจำเป็นอะไรนะครับทางการเมืองนะครับ เขาก็บอกในพงศาวดารชัดเจนนะครับว่า พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระบูรณะวัดมเหยงนะครับบรมโกศ บูรณะวัดกุฎีดาวก็ชัดเจนในพงศาวดารครับมันมีเหตุผลอะไรที่ผู้ชนะผู้แพ้ จะเขียนพงศาวดารช่วงนี้บิดเบือนนะฮะ มันไม่ใช่สงครามนะครับมันเป็นการบูรณะวัดจะให้ผู้ชนะผู้แพ้มาบันทึกยังไง ไม่เข้าใจนะครับไม่ make sense นะฮะตรงนี้นะฮะทำไมจะต้องให้ผมมาอัดคลิปแก้หลายรอบนะฮะ จะแย้งมาก็แย้งมาแบบมีเหตุผลนะครับมีแย้งมาแบบคนเรียนหนังสือนะครับ ไม่ใช่แย้งมาแบบคนไม่มี การศึกษานะฮะเกิดทันเหรออะไรแบบนี้นะครับเป็นคำถามที่ไม่กระเตื้องปัญญามากนะฮะคำถามแบบโง่ๆมากนะฮะ ถ้าจะแย้งก็แย้งมาได้นะครับแต่ก็ต้องเอาหลักฐานมาแย้งนะครับไม่เอาทรงเจ้าเข้าผีนะฮะ ขี้เกียจจะด่ารายการนี้เต็มทนนะฮะ อุตส่าห์เปิดหน้าด่าขนาดนี้แล้ว อยากแย้งก็แย้งมาได้ฮะอ้าวชมวิวรอบๆครับ ชมวิวรอบๆนะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งเกาะเมืองอยุธยานะครับตรงหัวแหลมนะครับป้อมซัดกบ ดูรอบๆครับ ดูนะครับเป็นติ่งอาจารย์เรนนี่นะครับก็ เข้ามาดูได้นะฮะ เข้ามาดูได้นะฮะโอ้ เผลอพูดชื่ออาจารย์ไปนะครับเป็นสิริมงคลต่อปากมากฮะ เป็นสิริมงคลต่อปากผมมากเลยฮะเผลอเรียกชื่ออาจารย์ไป นะครับก็อย่าถือโทษโกรธเคืองอะไรผมเลยนะฮะผม ความรู้น้อยนะฮะอาจจะไม่สู้อาจารย์เรนนี่นะฮะที่เอาความรู้จาก นรกสวรรค์นะฮะมาแย้งผมได้นะฮะ เอาตามนี้แล้วกันนะครับเผื่อกรมศิลปากรฟ้องอะไรขึ้นมานะครับก็เอาผีเอาอะไรไปช่วยแล้วกันนะฮะอย่าเอาหลักฐานพวกนี้ไปช่วยนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับเดี๋ยวมีประเด็นใหม่ๆอีกก็จะมา แหกอีกนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ